สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมดานะคะ พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยเรื่องธรรมะแบบสบายๆ แต่ได้สาระกลับไปเต็มๆค่ะ อยู่กับมะลิและพี่เมย์เหมือนเช่นเคยนะคะ พี่เมย์คะ วันนี้มะลิต้องรีบมาปรึกษาเลยค่ะ คือมะลิเพิ่งไปเจอคนรู้จักคนหนึ่งมาค่ะ เขาเพิ่งจะเริ่มสนใจธรรมะ เริ่มไปวัดไปปฏิบัติธรรม แต่พี่เมย์เชื่อไหมคะ เขากลายเป็นคนชอบตัดสินคนอื่นไปเลยค่ะ เห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อย ก็จะพูดว่า เนี่ยไม่สำรวมเลยทำแบบนี้บาปนะ จนคนรอบข้างเริ่มอึดอัดกันหมดแล้วค่ะทำไมการเข้าหาธรรมะถึงทำให้เขาเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ
อืม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และก็เป็นเหมือนกับดักที่สำคัญมากเลยนะมะลิสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเดินทางบนเส้นทางธรรมะ อาการที่เราเอาความรู้ทางธรรมที่เพิ่งได้เรียนมา ไปใช้เพื่อตัดสิน หรือเพ่งโทษคนอื่น จริงๆ แล้วมันมีชื่อเรียกของมันอยู่ค่ะ
หรอคะ เรียกว่าอะไรหรอคะพี่เมย์
เราอาจจะเรียกมันว่า มานะในธรรม หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ธรรมะอวดเก่งค่ะ มันคือการที่อัตตาหรือตัวตนของเราเนี่ย มันแอบแฝงมาในรูปแบบของนักปฏิบัติธรรมครับ มันเป็นกิเลสที่ละเอียดมาก เพราะมันมาในคราบของความดีทำให้เราไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกมันครอบงำอยู่
โอ้โห อัตตาที่มาในคราบของความดี ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แล้วอย่างนี้การที่เราเห็นคนอื่นทำผิด แล้วเราก็รู้ว่ามันผิดตามหลักธรรมะ อย่างนี้เราก็พูดไม่ได้เลยหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะมะลิ จุดที่พลิกผันมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้เราเอาธรรมะไปส่องคนอื่น แต่ท่านสอนให้เราเอาธรรมะมาส่องใจตัวเองค่ะ ความผิดพลาดของคนอื่นน่ะมีไว้ให้เราเห็นเพื่อสะท้อนดูใจเราเอง ไม่ใช่มีไว้ให้เราตัดสินเขา พระองค์เคยตรัสไว้นะคะว่า โทษของคนอื่นเห็นได้ง่าย แต่โทษของตนนั่นแหละเห็นได้ยาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าพอเราเห็นคนอื่นทำไม่ดีปุ๊บ แทนที่เราจะพุ่งความคิดไปว่าเขาไม่ดี เราต้องหันกลับมาดูใจเราทันที ว่าตอนนั้นใจเรารู้สึกยังไง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะมะลิ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ สมมุติเราเห็นคนคุยเสียงดังในที่สาธารณะ คนที่มีธรรมะอวดเก่ง จะคิดว่า พวกนี้ไม่มีมารยาทไม่สำรวมเลย เราดีกว่าเยอะ ไม่ทำแบบนี้ นี่คือการเอาธรรมะไปเสริมอัตตาตัวเองให้สูงขึ้น และกดคนอื่นให้ต่ำลง แต่นักปฏิบัติที่แท้จริงจะหันกลับมาดูใจตัวเอง แล้วเห็นว่า โอ้ ใจเรากำลังไม่พอใจ มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในใจเรา เขาจะใช้สถานการณ์นั้นเป็นแบบฝึกหัดในการเห็นกิเลสของตัวเอง แล้วก็วางมันลง เห็นความแตกต่างไหมคะ
เห็นชัดเลยค่ะพี่เมย์ เป้าหมายคือการดูตัวเองไม่ใช่การดูคนอื่น แสดงว่าตัวชี้วัดที่แท้จริงว่าเราก้าวหน้าในทางธรรมหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเรารู้ธรรมะเยอะแค่ไหน แต่คือเราตัดสินคนอื่นน้อยลงแค่ไหน และเราเห็นกิเลสในใจตัวเองบ่อยขึ้นแค่ไหน ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะมะลิ นั่นคือหัวใจเลย ถ้าการปฏิบัติธรรมของเราทำให้เรากลายเป็นคนแข็งกระด้าง มีความเมตตาต่อผู้อื่นน้อยลง และรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น สูงส่งกว่าคนอื่น นั่นเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดแล้วค่ะ ว่าเรากำลังหลงทางกำลังเลี้ยงอัตตาของตัวเองให้พองโตขึ้นโดยไม่รู้ตัว หน้าที่ของเราคือนำทางตัวเองกลับมาสู่การดูจิตดูใจของเราเองอย่างซื่อสัตย์ค่ะ
ขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยค่ะมะลิกระจ่างเลย ต่อไปนี้มะลิจะคอยเตือนตัวเองเสมอเลยค่ะ ว่าธรรมะมีไว้ส่องตน ไม่ได้มีไว้ส่องคนอื่น เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเลยค่ะวันนี้
ยินดีเสมอค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังอยู่ หากเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในการเดินทางเพื่อดูใจตัวเองไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้มะลิและพี่เมย์ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ